NBT 11 ทีวีอีสาน
ค่ะ
จากเรื่องของการส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ เรายังอยู่ในจังหวัดขอนแก่นค่ะไปดูเรื่องของการรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ อื ม
โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ติดตามปัญหาจากประชาชนในพื้นที่ตำบลบึงเนียม และตำบลศิลา จากปัญหาบ้านเรือนประชาชนที่ติดลำน้ำพองได้รับผลกระทบจากตลิ่งทรุดค่ะ นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ พร้อมด้วยนายวัฒนาช่างเหลา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขต 2 พรรคภูมิใจไทยค่ะ รวมไปถึงโยธาธิการและผังเมืองสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่นและคณะนะคะ ร่วมกันลงพื้นที่จุดนี้เลยน้องเมย์เห็นไหมเอ่ย
โอ้โฮ
ว่าเนี่ยอาคารคือเอียงไปแล้วนะ ตรงเรือต้องบอกว่าเป็นเรือนะคะ
ค่ะ
เรือลำนี้เนี่ยเอียงลงซุดตลิ่งไปแล้วนะคะ
อืม
ลงพื้นที่ติดตามการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งจุดที่ 1 ค่ะ ในพื้นที่บ้านบึงฉิม หมู่ที่ 4 ตำบลบึงเนียม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เพื่อติดตามแผนการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมฝั่งแม่น้ำพอง ที่เป็นแผนงานงบประมาณในปี 2567 วงเงิน 60 ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ซึ่งรูปแบบของการก่อสร้างก็เป็นเขื่อนชนิดตอกเสาเข็มค่ะประชาชนจะสามารถสัญจรบนแนวสันเขื่อนได้ ส่วนจุดที่ 2 ค่ะ บริเวณวัดท่าราช บ้านดงพอง หมู่ที่ 10 ตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่น ซึ่ง ต้องบอกว่าการก่อสร้างในช่วงแรกเนี่ยแล้วเสร็จไปแล้วนะคะ ในปีงบประมาณ
ค่ะ
2564 ซึ่งก็น่าจะแล้วเสร็จในปี 2565 เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ช่วงที่ 2 มีความยาว 300 ค่ะ รูปแบบเป็นเขื่อนชนิดตอกเสาเข็มสันเขื่อนเป็นคานรัดหัวเสาเข็มนะคะ แผนงานงบประมาณปี 2567 เนี่ยวงเงิน 30 ล้านบาทค่ะ
ค่ะทางด้านนายทรงศักดิ์ทองศรีค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ตรวจราชการในวันนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นของประชาชนค่ะเพื่อแนวทางการแก้ไขและก็เข้าช่วยเหลือเน้นประโยชน์สูงสุดของชุมชนและคนในพื้นที่และไม่ใช่แค่การดูแลเรื่องของ พี่น้องประชาชนนะคะยังดูแลรวมไปถึงในเรื่องของปากท้องวิถีชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านทรงศักดิ์กันค่ะ
ความฝันนะของกระทรวงมหาดไทยบำบัดทุกข์บำรุงสุขนี้เป็นงานหลักเลย แล้วก็ วันนี้เป็นงานซึ่งประชาชนมีความต้องการ โดยผ่านอปทเทศบาลอบตประชาชนทั้งหลายนะครับ ในเรื่องของการป้องกันการกัดเซาะของน้ำ ที่ทำให้ตลิ่งพังนะครับ บางจุดที่ไปเนี่ยน่าเห็นใจประชาชนจริงๆนะครับว่า มันถึงบ้านเรือนก็มีถึงถนนก็มีนะครับโยธาเองซึ่งเป็นภารกิจในการป้องกันผมก็ลงมาดูให้เห็นนะฮะ คือรัฐมนตรีต้องให้เห็นว่าสิ่งที่เขาขอมาอะไรมาเนี่ยมันจริงไหมเพราะว่าเองก็ประมาณทั้งหลายที่เอามาใช้เนี่ยมันเป็นเงินภาษีก่อนประชาชนต้องได้เห็นว่าคุ้มค่าไหมนะครับแล้วก็มาดูอะไรต้องมีการเพิ่มเติมไหม
นายช่างเหลาค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร KHONKAEN เขต 2 พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ได้กล่าวว่าจากการลงพื้นที่ต่อเนื่องเนี่ยก็ได้ทราบถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนในเขตรับผิดชอบจึงนำปัญหาดังกล่าวค่ะไปนำเรียนต่อคณะรัฐมนตรีจนนำไปสู่การลงพื้นที่ตรวจติดตามสู่การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนต่อไปเดี๋ยวไปฟังเสียงพัฒนากันค่ะ
ลำน้ำพองกัดเซาะตลิ่งนะครับใน บ้านบึงฉิมนะครับมีอยู่2จุดที่พังค่อนข้างหนักนะครับจุดหนึ่งเนี่ยถนนรอบหมู่บ้านเนี่ยพังหายไปกับสายน้ำไปแล้วนะครับและอีกจุดหนึ่งเนี่ย บ้านของชาวบ้านเนี่ยพังกำลังจะถึงตัวบ้านซึ่งหลังบ้านที่ มีการก่อสร้างเทปูนไว้เนี่ย พังหมดแล้วเหมือนกันนะครับ2จุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างวิกฤตนะครับซึ่งทางรัฐมนตรีเนี่ย